สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT นะครับ ก็ช่องนี้จะเป็น EP ที่ 6 ของช่อง DT 813 เกมนะครับ แล้วก็เป็น EP ปกติของช่อง DT 813 Channel นะครับ ก็ เห็นป้ายด้านหลังก็คือขอโฆษณาของหน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเอาหน่อไว้นะครับ ว่าเอาหน่อแบบไหนควรเอาไว้หน่อแบบไหนควรเอาออกและไอ้ควรที่ เขาเรียกว่าไอ้เอาออกแล้วเนี่ย เราสามารถคัดเอาไปขายได้ไหม ก็มีอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จะมาบอกวิธีการคัดหนอนะครับ วิธีการทำหน่อของสวนผมนะมี 3 วิธีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาไล่ให้ดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับ ถึงจะได้หน่อสละเอาไปขาย แล้วก็ตอนนี้ผมมีโปรให้นะ ปกติผมขายต้นละ150แล้วก็ ลูกค้าออก เขาเรียกว่า ออกค่าขนส่งให้เนาะแต่วันนี้ไม่ครับ วันนี้70 ต้นไปเลย 9,999 ส่งฟรีทั่วประเทศ แถมต้นผู้10ต้นนะครับ ก็แล้วแต่เลย ส่วนแบบอยากมาเองนะครับ จากใต้เนี่ยมันไกล ผมก็ช่วยค่าน้ำมันนะมารับเยอะๆอย่างเงี้ย มารับเยอะก็เอาไปเลยต้นละ120พอ ผมปล่อยให้นะเพราะช่วงนี้ของผมเยอะมากเลย ผมสามารถแบบปล่อยให้ได้ ก็เอาไปเลย พี่ก็ขับรถมารับเองแล้วกันครับถ้าขับรถมารับเองเนี่ยเอาไปเลยผมขายต่ำกว่าราคาให้เลย ประมาณนั้นนะครับเพราะช่วงนี้ของมันเยอะจริง ก็เลยปล่อยไปเลยครับ เยอะไม่เยอะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันวิธีการทำหน่อผมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับหน่อที่ทำยากนะครับของยากๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันยากยังไงนะ นี่ตัวนี้เลยแล้วกันเอาง่ายเนี่ย ใกล้ใกล้น้อย ตัวนี้นะครับ ไอ้หน่อแบบเนี้ย อันนี้อาจจะบอกก่อนว่าต้นนี้อายุประมาณ2 ปีกว่านะครับ ก็คือใกล้จะออกจันทร์แล้ว ใกล้จะออกจันทร์คือออกคันดอกแล้วจะบอกว่าไอ้หนอแบบเนี้ยเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย หนอนี้ หนอนี้แล้วก็หนอนี้ ไม่สามารถคัดได้นะเพราะว่ามันติดกับต้นแล้วรากไม่ออกนะครับกลุ่มมันจะติดกับต้นขึ้นมานี่ต้นนี้ต้นอยู่ตรงนี้เขาจะขึ้นอย่างนี้เลย วิธีการที่จะสามารถคัดเข้าไปขายได้ก็คือหนึ่งต้องแทงเขาออกก่อนเดี๋ยวเขียนเอานี้ดีกว่าขอมีดอันเล็ก เพราะว่าอยากตัดให้มันเฉียบหน่อยนึงนี่นะครับ อุปกรณ์คัดหน่อผมนะก็จะเป็นแบบนี้ด้วยเป็นมีด ทำมาจากแหนบรถ คมทุกด้าน นี่นะครับแต่เป็นตู้ๆอย่างนี้นะ แล้วก็ค้อนอันนึง นี่นะครับ ขุดให้ดีหน่อยนึง นี่นะขุดนี่นะปุ๊บแล้วก็ เสียมวางแนวนอนตี เรียบร้อยย้ายถึงเข้าต้นแม่นะครับ งัด นี่ ผมก็จะตัดประมาณนี้นะครับ พอตัดประมาณนี้เสร็จแล้วปุ๊บ จะใช้กรรไกรก็ได้นะถ้าต้นมันเล็ก ใช้กรรไกรหัวกรรไกรเนี่ยปลายกรรไกรเนี่ย แทงเข้าไปที่กลุ่มเขา แทงเข้าไปที่ยอดที่เขาจะกำลังจะแตกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ แทงให้ ยอดหวานๆเนี่ยไอ้ที่เราสามารถกินได้เนี่ยแทงเขาออกมา พอแทงเขาออกมาปุ๊บเนี่ยสมมติเป็นอย่างนี้พอสมมติตอเป็นอย่างนี้นะแทงตรงกลางตอเนี่ยงัดออกมาจากนั้นเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเขาจะแตกหน่อข้างล่างข้างๆเนี่ยครับข้างๆไอ้ตรงนี้เขาจะไม่แตกขึ้นมาแล้วเขาแตกข้างๆไอ้ตรงนี้แหละพอแตกปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงแก่นไม้ที่มันไม่ไอ้ที่ เขาเรียกว่ายอดครั้งที่สองเขาออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นรากมันจะเป็นเนื้อไม้แข็งจะกลายเป็นรากนั่นแหละสามารถคัดได้ ไอ้แบบคัดแบบ สดๆเลยอย่างเงี้ยตายหมดครับ นี่คือวิธีนะ ซึ่งถ้าเห็นหน่อออกมาอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องเอาไว้เลย เอาเหล็ก เนี่ยแทงออกให้หมด เนี่ยอย่าไปเสียดายมันครับ นี่และถ้าเกิดว่ามันใหญ่พอจริงๆก็เหล็กเนี่ยแซะไปเลยงัด กลุ่มให้แตก จากนั้นแหละครับอีกประมาณสัก2 เดือนเดี๋ยวเรามาดู มันก็จะขึ้นยอดใหม่มาเลยแล้วจากนั้นเราคัดขาย แล้วเรามาดูวิธีการคัดอีก ไปดูวิธีการคัดกัน นี่นะครับ ผมจะเอาไอ้ต้นพวกนี้แหละต้นที่ เล็กๆอย่างนี้แหละคัดง่ายดี3 ใบก็คือคัดได้แล้วนะครับต้นสละเนี่ย เอาตรงไหนดีอะ ตรงไหนต้นไหนต้นกลางเนี่ยเหรอ ได้เดี๋ยวผมก็จะ เอาต้นกลางนี่นะครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตกลับกล้องให้ดูนะครับเพื่อความชัดเจน ครับก็มาถึงเวลาการคัดกันแล้วนะครับก่อนจะคัด1ตัดใบออกก่อนครึ่งหนึ่ง มันก็เป็นวิธีการของแต่ละสวนนะผมก็ วิธีของผมก็เป็นแบบนี้แหละคัดหน่อปุ๊บแล้วเราก็ขุดดินให้มันลึกจนถึงรากเขานะครับแล้วก็ อุปกรณ์พิเศษของเรานี่แหละ ลองทิ่มดูก่อนว่า รากเนี่ยเข้าไปทางไหน ไม่เจอเลยอ่ะ ต้องใจเย็นๆถ้าไม่เจอแสดงว่าไหลเขาอยู่ลึกจัด นี่นะไหลเขาอยู่ข้างต้น อยู่เข้าไปทางในต้น ทำอย่างนี้ต้องใจเย็นครับ ลองดู ลองเสี่ยงดูนะครับ ไม่ถูกเอาถ้าไม่ถูกเอาไม้ อ้าวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อันเนี้ยแน่นอน ถ้าเอาเสียมเนี่ยค่อยๆแทงแล้วต้นค่อยๆขยับเนี่ยแสดงว่าใช่ครับ เรียบร้อยเอาทีเดียวเลย ขาดไหมทีเดียวเหลือเลย นี่ครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับไม่มีรากนะ มันมีหน่อยเดียวสิ เนี่ย ครับ ผมเอาแค่นี้พอนะผมไม่จำเป็นต้องเอารากเยอะนะเอาแค่นี้ คือสามารถชำขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกต้นนึง ให้ดูก่อนนี่ตัดใบเสร็จก็เหลือประมาณนี้เอง อีกต้นนึงอันนี้ได้แล้วนะครับ120 บาท ถ้าอย่างนี้คือได้แน่นอน อันนี้เหมือนกัน ไอ้ต้นที่ ใบยัง ไม่น่าจริงก็เราสามารถตัดได้หมดเลยเหมือนกันใบที่ยังไม่แก่ยังอายุไม่ถึงอะไรก็ตามแต่ เราสามารถตัดใบเขาได้ครับ นี่ครับต้นต่อไปนะครับ ทีเดียวจบเลย ค่อยๆเอาออกมา นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับอันนี้คือรอดเลยนะครับเราต่อแค่นี้พอ ลากติดนิดหน่อย โอเคนะครับ ครับก็มา ในรูปแบบการทำหน่อแบบที่2นะครับ ก็คือการทำหน่อแบบค่อนต้นเลย นี่นะต้นสูงๆเนี่ยต้นที่แบบสูงสุดหัวไปแล้วเนี่ยผมก็จะค่อนนะครับแล้วค่อนเสร็จแล้วผมก็จะมาวางไว้เนี่ยวางกับพื้นเนี่ยอย่างนี้เลย นะครับผ่าครึ่งนะครับแล้วก็วางไว้กับพื้นแล้วเขาก็จะงอกหน่อขึ้นมานะครับถามว่างอกแบบไหน เดี๋ยว จัดหน่อไว้หน่อย ค่อยค่อยไม่รีบ นี่ครับ เห็นหน่อไหมครับ นี่แหละหน่อ ก็คือเนื้อไม้เนี่ย มันจะกลายเป็นหน่อได้หมดนะครับแต่ว่าจะบอกว่าไอ้สุมาลีเนี่ยไม่เหมือนไอ้ เนินวงเนี่ยหน่อมากมายเลยแต่สุมาลีนี่ทำยากมากครับก็คือหน่อน้อยต้นหนึ่งนี่จะมี10-20 หน่อบางทีก็แทบไม่มีเลยก็มี อันนี้ก็เดี๋ยวก็เราก็จะใช้เลื่อยเครื่องนะครับปาดให้เป็นกลุ่มนะครับแล้วก็เอาไปใส่ถุงชำนะครับ ไอ้แบบเนี้ยไม่จำเป็นต้องอบแรงดันเลย ไอ้แบบนี้คือสามารถที่ว่า ถ้าเราผ่าแบบชิ้นใหญ่ๆเงี้ยเอาไปฝังกระดินเนี่ยขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเขามีกำลังในการเลี้ยงหน่อเขาแล้วนะครับเพราะกำลังเนี่ยมาจากเนื้อไม้ เนี่ยครับแล้วก็ลากออกอย่างนี้ด้วยลากมันออกตามเนื้อไม้นะครับ เปลือกไม้ตรงไหนลากออกตรงนั้นแต่ว่าถ้าในตัวไม้จริงๆเนี่ยลากจะไม่ออก เดี๋ยวให้เหียลองผ่าให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูครับ เอาเลย ครับก็หลังจากที่ให้เหียพาออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ต้องใช้ขวานสับออกนะครับ สับรากออกให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็ค่อย ไปใส่ถุงชำนะครับ ส่วนอันนี้เป็นหน่อที่แบบออกใบแล้วก็มีนะครับ แบบนี้เลย แบบนี้ก็จะผมจะตั้งตะแคงหน่อยนึงในรากเนี่ยเต็มเลยครับ แล้วใส่ถุงชำไปเลย อันนี้ก็คือผมไม่ต้องแต่งอะไรละ ใส่ไปเลยเดี๋ยวเขาจะตั้งตรงเองเขาเอง ก็ไม่ยากนะครับ แบบที่2เนาะแบบที่2นี่ไม่จำเป็นต้องอบแรงดันไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย ใส่แค่แกบกระดิน งอกเฉยเลยนะครับ หรือไม่ก็จะเอาอย่างเงี้ยไปปลูกเลยก็งอกนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราลองมาดูแบบที่3กันนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่ในแบบที่3แล้วนะครับ ก็คือ การตอนนะครับ ตอนหนอ ทางเนี้ยที่ผมไปเห็นมาก็คือเห็นมาจากทางภาคใต้นะครับ ของสละอินโดนะครับ เขาก็จะใช้ขวดน้ำเนี่ยตัดครึ่งขวดนะครับ แล้วก็เอามาประกบที่ต้นนะ แล้วก็เอาตะปูเนี่ยตอกเข้าต้นเลย ไอ้ขวดน้ำที่ว่านี่ก็คือเขาจะใส่แกบกระดินด้วยนะเพื่อที่ว่าให้รากเนี่ยเข้าไปในขวดน้ำนะครับ แล้วค่อยตอกออกนะครับ อันนี้ก็คือจะ ได้ผล 100% นะ ผมมองว่าจะ 100% นะ เพราะว่ามันไม่มีทางที่ให้ต้น จากไอ้เขาเรียกต้นหน่อเนี่ยจากต้นแม่เขาตายเลยนะ มีแต่ว่าจะล่อรากให้เข้าขวดแล้วจากนั้นก็ค่อยตอกออก อันนี้ผมว่า 100% เดี๋ยวผมจะกลับกล้องแล้วให้ดูใกล้ๆนะ นะครับ ก็ เป็น ที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ก็คือนี่ขวดน้ำแล้วก็ประกบข้างล่าง ของหน่อนะครับ แค่นี้เองแล้วก็เอาตะปูเนี่ยตอกริมขวดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตอกออกมาให้ดูนะ อ้าว กล้องบังโทรศัพท์ซะงั้นอ่ะ ขอขยับหน่อยนะครับ เดี๋ยวตอกให้หน่อย เดี๋ยวตอกดีกว่า นั่นแหละน้องถ่าย เนี่ยต้องให้คนถนัดต่อนะครับ กลุ่มนี้มันไม่ใช่กลุ่มธรรมดานะเนี่ย มันเป็นกลุ่มที่เราเฉือนหน่อออกอย่างที่ผมบอกครับ บาดยอดออกก่อนแล้วก็เลยว่ามันจะกลุ่มใหญ่หน่อยนึง ถ้าเป็นหน่อปกติป่านนี้ออกแล้วครับ นี่มันของใหญ่อะไม่ใช่ของเล็กนะเนี่ย ค่อยใจเย็นๆ นี่ดูของใหญ่ไม่ใหญ่ครับ กลุ่มมันโตแล้วเท่ากับว่ามันติดกันในต้นมากเกินไปนะครับก็เลยใหญ่ ใกล้แล้วใกล้แล้วใจเย็นๆ ไป เรียบร้อยเห็นไหมล่ะ <laughs> ถือให้ เหียตัดมา ติดนิดนึงติดนิดนึง นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ลองโยนวางก่อนดูความยาว ก็เลยบอกใหญ่นะครับกลุ่มนี้ ขนาดตัดใบออกแล้วนี่ยังเกือบเมตรนะ นี่ครับที่เขาตัดออกมานี่เนื้อเหมือนกับติดกับเนื้อไม้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดูราก ลองแกะขวดออกดูก่อนว่ารากเข้าจริงไหม ไอ้ที่เป็นปันๆนี่ดินแทบไม่มีแล้วนะครับ รากทั้งนั้น นี่นะครับ จริงๆเนี่ยผมเห็นทางใต้เนี่ยเขาบางที่นะ เขาเอาไปนี่เลย เอาไปปลูกเลยนะครับก็สามารถปลูกได้นะครับรากแค่นี้คือปลูกได้ละ ครับก็เดี๋ยว ผมจะพาไปดูหน่อที่ผมจะขายบ้างนะครับตามโปรนะครับ ผมลืมบอกพี่ๆไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ตอนนี้ด้วง แรดนะครับด้วงที่ว่ากินยอดมะพร้าวเนี่ยมันชุมมากนะครับ ทางที่ดีนะครับก็คือเราควรจะปลูกไว้2ต้นนะครับก็คือเอาหน่อเนี่ยเอาไว้2ต้นสำรองไว้อายุประมาณใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะดีแบบนี้นะผมไว้แบบนี้เลยต้นหนึ่งถูกกินอีกต้นหนึ่งก็ยังสามารถมีลูกได้นะครับไม่อย่างนั้นมันจะ เขาเรียกว่าไงเดียมันจะเว้าไปเลยอะ อันนี้ที่ผมไว้อันนี้คือเนี่ยโดนด้วงกินนะ ผมไปดูตัวนี้ที่ถ่ายกันครั้งแรกนะเนี่ยโดนด้วงกินแต่ผมก็จะเอาต้นน้องเขาเนี่ยเอาไว้อีกต้นนึง ก็คือกอหนึ่งผมไว้2ต้นนะครับอายุไล่เลี่ยกันเลย ก็ถามว่าดีไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับดีแบบดีจ๋าแบบว่าเขาเรียกว่าไงเดีย การที่ไม่ได้ไล่ตามอายุกันเนี่ยเช่นอายุไม่ห่างกันถึง 4-5 ปีเนี่ย เวลาเราค่อนเราค่นพร้อมกันมันก็ไม่ดีหรอกแต่ว่า ผมรู้สึกว่าทางผมเนี่ยด้วงมันชุม ก็เลยว่า เอาหน่อไว้สักหน่อเอาไว้สัก2หน่อเนี่ยเพื่อที่ว่าให้ด้วงมันกินตายไปหน่อนึงเราก็ยังเหลืออีกต้นนึงนะครับอีกหน่อนึง นั่นแหละครับ ก็เลยสาเหตุที่ผมไว้คู่ แต่จริงๆการไว้คู่เนี่ยมันจะต้องเอาไว้แบบระยะห่างปีนะคือ5ปีเดี๋ยวผมจะพาดูหน้าบ้านนะว่าไว้ยังไงนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็มาถึงต้นที่ผมบอกว่าควรเอาไว้แบบนี้นะครับก็คือ ต้นนี้อายุประมาณ10ปีนะครับแล้วต้นนี้อายุประมาณ5-6 ปีนะครับก็ เอาไว้ไล่เลี่ยกันแบบนี้นะครับถึงจะถูกต้องนะครับก็คือปีหน้าเนี่ยผมจะค่อนในต้นใหญ่นี่ละค่อนเอาไปทำหน่อแหละแบบที่2ที่ผมบอกนะครับแล้วก็ไอ้ต้นเนี้ยมันก็จะค่อยๆทยอยโตขึ้นไปเรื่อยๆตัวนี้เราไม่ค่อนนะเราค่อนแค่ต้นใหญ่ แล้วก็มีต้นเล็กเห็นไหมครับนะต้นเล็กอันเล็กๆอ่ะนั่นแหละ เราเอาไว้นะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเขาจะไซส์เท่านี้ได้ไซส์อันเนี้ยมันก็จะไปเท่าไอ้ต้นใหญ่อันนี้อีกนั่นแหละครับก็คือที่ผมเอาไว้นะ ก็คือถ้าแปลงไหนที่รู้สึกว่าไม่มีด้วงทำแบบผมได้เลย ส่วนแปลงไหนที่พี่คิดว่ามีด้วงเยอะนะก็ทำแบบแปลงนู้นแบบของผมอะที่ว่าผมเอาต้นไว้คู่หนึ่งเลยอายุเท่ากัน จากนั้นอีก5ปีก็เอาต้นหน่อไว้อีก1ต้นนั่นนะครับ เท่ากับว่าเรากันด้วงกินยอดนะครับแล้วก็กอหนึ่งเอาไว้3ต้นไปเลย ก็คือลดความเสี่ยงในการด้วงกินนะครับ งั้นก็เดี๋ยวมาลองดูไซส์ที่ผมจะขายแล้วกันเนาะ ก็มันก็จะรวมๆกันไป ไซส์นี้บ้าง ไซส์นี้บ้าง แล้วแต่ว่าท่านใดมาก่อนนะครับ ใครสั่งก่อนนะครับก็ได้ของใหญ่ไปใครสั่งช้าก็ของเล็กบ้างของใหญ่บ้างนะครับก็คือ ของผมเนี่ยจะขายในราคาเดียวกันหมดนะไม่ว่าจะสูงเกือบถึงหัวผมก็ขายอยู่ในราคานี้ราคาโปรนี่แหละยิ่งถ้าพี่มาเอาเองนะ มาเลือกต้นโตไปได้เลยแล้วเอาไปเลยต้นละ120ส่วน พี่ที่ อยากได้ตามโปรที่ว่าผมจัดไปนะ70ต้นนะ9999ส่งฟรีทั่วไทยก็สามารถ ทักมาหาผมได้เนาะ แล้วก็ผมไม่ได้ตึงหรอกมันก็ต้องมีบ้างแหละลูกสลงสละแถมไปบ้าง ประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ตึงกับพี่ๆหรอกแล้วก็เป็นราคาที่ผมกดลงมาเลยกดต่ำสุดแล้วเท่ากับผมจะได้ไม่ถึง100 บาทนะต่อต้น พอผมหักค่าแรงบ้างอะไรบ้างแล้วมันก็ไม่ถึงหรอก แต่ก็แบ่งกันนะครับเพราะตอนนี้ของผมเยอะจริงๆให้ดูนะ มันเยอะมันจะมองซ้ายมองขวามันก็ต้นสละทางนั้นนะครับ จะหน้าจะหลัง และยิ่งแปลงนู้นก็มีเยอะเลย แล้วเนี่ยโรงเรือนผมมีเป็น10โรงอ่ะ ก็เลยว่าสามารถแบ่งในราคาถูกได้นะครับ แล้วก็ต้นอินโดนะครับ ตอนนี้ต้นละ200นะครับ อินโดสายน้ำผึ้งเพศเมีย 100% นะ ก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผมมาได้นะ แล้วก็ ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยที่พี่ปลูกได้หรือเปล่าเงี้ยพี่โทรบอกเฮ้ยนบพี่อ่ะปลูกได้เปล่าอย่างเงี้ย พี่โทรมาหาผมเลย แล้วก็อธิบายให้ผมฟังว่าที่พี่เป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมก็จะบอกว่าปลูกได้ไม่ได้ยังไง ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ